นี้จะเป็นการแก้คิ้วจะเป็นการแก้คิ้วนะคะ ก่อนแก้คิ้วแล้วก็ขอบตานะคะ เดี๋ยวขอบตาพี่ขอหลับตาหน่อยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือก่อนมานะคะ พี่เขาจะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะแก้ให้ใหม่ให้สวยเลย เดี๋ยวมาดูงานแก้กันนะคะ
อยากแก้ที่
ออกแบบคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีออกแบบขอบตาด้วยนะคะ ตอนนี้ขอบตาก็ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอลืมตาหน่อยค่ะพี่ นี่ขอบตาของเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีรอยลบด้วย แล้วก็สักใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำการแก้คิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นเส้นขนเป็นแบบเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเป็นธรรมชาติ พี่เขาไม่มีขนคิ้วเลยนะคะ วันนี้เป็นการจำลองสร้างขึ้นมานะคะ ให้เหมือนขนคิ้วจริงนะคะ ดูใกล้ๆก็ยังสวยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ สองข้างก็ทับอันงานเก่าได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าอันเก่าก็คือ เป็นคิ้วสไลด์มา แล้วก็ทับอันเก่าไปเลย โดยที่ลูกค้าไม่ได้มีขนคิ้วนะคะ ช่างเจี๊ยบก็สร้างขึ้นมานะคะ นิดนึงสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ขอบตาต่อ ตอนนี้ก็ทำคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองดูเส้นใกล้ๆเลยนะคะ เส้นละเอียดมากค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ